สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ช่องปุ๋ยพารวย Channel ทุกท่านนะคะ พบกันกับหวยลาวนะคะ ของวันที่ สิบห้า สิงหาคม หกห้า นะคะ วันนี้แอดลงให้แค่สูตรหนึ่งนะคะ ที่เดินดีมาตลอดนะคะ มาดูกันค่ะ วิ่งลูดให้ไปที่ศูนย์กับหนึ่งนะคะ จับคู่ให้ไปที่ ศูนย์ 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 สาม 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 หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง สาม แล้วก็หนึ่ง หนึ่งนะคะ ส่วนตัวแอดแอดจะดักรูดเบิ้ลไว้สักหน่อยนะคะ แอดก็รูดศูนย์กับหนึ่งนี่แหละค่ะพรุ่งนี้ แล้วก็กันเบิ้ลค่ะ แอดกันรูดเบิ้ลไว้นิดหน่อยนะคะ ส่วนตัวก็ชอบเลขเบิ้ลนี่แหละค่ะ ลองเอาไปพินิจพิจารณาดูกับข้อมูลที่ท่านมีค่ะ นี้แอดให้ไว้เป็นแนวทางนะคะ ของหวยลาวค่ะ สูตรนี้เดินดีมาตลอดนะคะ ผิดไปงวดหนึ่งเนาะ งวดหนึ่งถ้าแอดจำไม่ผิดนะคะ แอดยังไม่ได้ทำย้อนหลัง แต่ถ้าจำไม่ผิดจะผิดไป งวดหนึ่งแล้วก็มาเดินดีต่อมาเนี่ย เดินมา สามงวดแล้วค่ะ หนึ่ง สอง สาม งวดที่สามคืองวดที่เก้ากับศูนย์เนาะ งวดที่ผ่านมาค่ะ ของวันที่สิบสอง งวดนี้เป็นงวดที่สี่ค่ะ เอาไว้พิจารณาดูค่ะ หลังจากที่ผิดงวดหนึ่งแล้วก็มาเดินเดินเนี่ย งวดนี้เป็นงวดที่สี่แล้วค่ะ จะเดินต่อไหม ลองเอาไป วิเคราะห์ดูค่ะ เอาไปพินิจพิจารณาดูนะคะ แคปไว้ดูค่ะ ส่วนตัวแอดแอด ยังจะ รูดเบิ้ลอยู่นะคะ ติดไว้ด้วยนะคะ ศูนย์สามยังอยู่นะคะ ศูนย์ ศูนย์ สาม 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 ตัวจับคู่ยังอยู่ที่สามกับหนึ่ง เอ๋ หวยแอดมีแค่ศูนย์สามหนึ่งเองค่ะ มีแค่สามตัวอีกแล้วนะคะ คล้ายๆฮานอยเลยเนี่ย ฮานอยก็เด่นหนึ่งสาม แคปไว้ดูนะคะ แอดก็ไม่รู้จะเข้าไม่เข้านะคะ หวยลาวแอดบอกตรงเลยไม่แม่นค่ะ แต่สูตรนี้ค่อนข้างที่จะเดินดีค่ะ แอดไม่ได้ลงสูตรสองให้ดูเทียบนะคะ ไม่ใช่ไม่ลงแล้วมาซะล่ะ สูตรหวยตื่นกล้อง แค่ไว้ดูนะคะ อันนี้แอดให้ไว้เป็นแนวทางผิดถูกก็ลองพิจารณาดูค่ะ ยังไม่ได้คำนวณสูตรสองเลย สำหรับคลิปนี้แอดก็ขอบคุณนะคะ เอฟ ซี ที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังเหมือนเดิมค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะคะ ขอให้ เอฟ ซี ช่องปุ๋ยพารวย Channel ทุกท่านถูกหวยรวยเบอร์เฮงๆทุกคนค่ะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ